รวมรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง ราคาถูกยังกระให้ฟรี เริ่มต้น ห้าแสน กว่าบาท คนมุงกันเยอะขนาดนี้ มีรุ่นไหนราคาถูกบ้างไปดูกัน ซีร่า ลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งนะ ที่ราคาต้องบอกว่าถูกเหลือเชื่อเลยนะครับ ในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า มีหลายรุ่นมากๆนะฮะบางรุ่นเนี่ยราคาอาจจะสูงแบบมากๆ แต่ว่าพอมาอยู่ในงานเนี่ยส่วนลดของแจกของแถมเพียบเลยเพื่อนไหมครับ ใครอยากได้นะฮะรถ SUV รถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังแต่ละรุ่นเลยนะครับ มาดู บี วาย ดี Sealion หก นะฮะนี่เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เพื่อนไหมครับรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องวัดนี่คือรถกลุ่ม ซี เอส ยู วี นะครับซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับนี่เป็นรถ Plug-in Hybrid เพื่อนสมาชิกดูฮะด้านหลังนะฮะคนเข้ามาเพียบเลยนะปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยต้องบอกว่าเร้าใจขั้นสุดนะฮะราคาของ บี วาย ดี Sealion หก อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัว Dynamic นะฮะแล้วก็ตัวพรีเมียมตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นทุกท่านมาให้ทันนะฮะภายในช่วงงาน Motor Expo นี้เท่านั้นนะครับดูดิฮะบรรยากาศทุกคนเข้ามาตอนนี้โอ้โหบูธ บี วาย ดี คึกคักสุดๆเลยนะครับเอาไปดูรุ่นหนึ่งกันต่อนะครับ และนี่มาถึงพระเอกอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ บี วาย ดี Sealion เซเว่น นะฮะมีการปรับลดราคาลงมาน่าสนใจเดิมทีต้องคุยกันนู่นนะฮะล้านสองล้านสามเลยนะครับตีซะว่าล้านสี่มีทอนเล็กน้อย แต่ถ้ามาในงานนี้นะฮะงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยภายในบูธ บี วาย ดี นี้นะครับราคาเหลือเชื่อเข้าใจไหมครับเหลือล้านเศษๆล้านนิดๆเท่านั้นนะฮะล้านเศษๆคือหมายความว่าเศษๆหลักหมื่นนะครับไล่เรียงราคานะครับ บี วาย ดี Sealion เซเว่น เนี่ยตัวเริ่มต้นตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ทุกท่านโอ้โหล้านนิดๆเท่านั้นนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดตัว Performance นะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหคุณพระนะฮะถามว่ากระซิ่งทำไมถึงต้องอุทานเพื่อจะมาดูตรงนี้นี่นะฮะ บี วาย ดี Sealion เซเว่น จุดเด่นของเขาก็คือนะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์แต่ว่าสามารถวิ่งได้ระดับสูงสุดนะฮะห้าร้อยสามสิบแรงม้าทุกท่านฟังไม่ผิดนะฮะห้าร้อยสามสิบแรงม้าโอ้โหจะโหดไปไหนคนก็เลยมาเยอะอย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่เดี๋ยวฮะโอ้โหตอนนี้ทุกคนแย่งกันเข้ามาดูนี่เป็นแค่วันแรกเท่านั้นและเพิ่งจะไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะบูธ บี วาย ดี เนี่ยแตกเรียบร้อยแล้วนะครับดูเพื่อนสมาชิกมองเข้าไปทะลุตรงนู้นฮะ บี วาย ดี นะฮะแต่ละรุ่นเนี่ยตอนนี้แค่ไม่มีที่ให้ยืนแล้วถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับเอาไปดูรุ่นอื่นกันต่อเลยครับ แล้วมาดูรุ่นถัดมาเพื่อนสมาชิกครับ บี วาย ดี Atto สาม ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแทบไม่มีที่ให้ยืนแล้วโอ้โหเหลือเชื่อมากนะฮะ บี วาย ดี Atto สาม เนี่ยตอนนี้ราคาเหลือเชื่อ หกแสน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทุกท่านฟังไม่ผิดนะฮะ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมทุกคนถึงอยากเข้ามาซื้อ บี วาย ดี Atto สาม ขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าทางด้านของ Atto สาม ตอนนี้นะ ราคาถูกเหลือเชื่อขนาดนี้แล้วนะฮะ แต่ว่าแถมตัวนี้ให้ด้วย รับประกันแบตเตอรี่นะฮะ ตลอดอายุการใช้งานมูลค่า ห้าหมื่น บาท โอ้โห คุณพระนี่เลยฮะ มาดูนะฮะ บี วาย ดี Atto สาม นะครับ ขออนุญาตไล่เรียงราคาให้ฟังนี้นะฮะสำหรับตัวเริ่มต้นตัวพรีเมียมนะฮะ ราคาที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวท็อปสูงสุด Extended อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และที่อยู่ข้างผมตรงนี้นะฮะ นี่คือตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คือตัวท็อปสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัว หกแสนสองหมื่น นะ อยู่บนเวทีนู้นเลยนะฮะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะ ดูสิฮะ ทุกคนขึ้นไปบนเวทีกันหมดเลยนะ บี วาย ดี Atto สาม ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนแรงแบบสุดๆ จริงๆ นะครับ เอาไปดูรุ่นอื่นของ บี วาย ดี กันต่อครับ อ่าและทีนี้มาถึง Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะฮะ ต้องบอกว่านี่คือตัวที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากมาเจออยากมาเห็นของจริงนะ เพราะเปิดราคามาถือว่าไม่สูงเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกท่าน เนี่ยฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัวเริ่มต้นนะได้แบบนี้เลยแล้วเพื่อนสมาชิกดูบรรยากาศด้านหลัง คนแน่นสุดๆสำหรับบูธดีพอนะฮะ ใครอยู่ใกล้รีบๆมาดูเลยนะฮะ รถเทพๆสเปคโหดๆอย่างนี้ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้น สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เอาไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ นี่มาดู Toyota Yaris Cross บ้างนะฮะ นี่คือตัวเทพ นี่คือตัวบัคแห่งวงการรถ เอส ยู วี บ้านเราเพื่อนสมาชิกครับ ยอดขายสูงที่สุดนะฮะ แล้วยอดขายต้องใช้คำว่าระเบิดเถิดเทิง ราคาเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Yaris Cross นะฮะทำยอดขายระเบิดเถิดเทิงเพราะว่าราคาเนี่ยถือว่าไม่สูงนะครับ แต่ที่เห็นข้างผมตรงนี้เพื่อนสมาชิก ดูตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ Yaris Cross ตัว Night Shade นะฮะ แบบเท่แบบโหดนะครับ แล้วทุกคนดูฮะบรรยากาศด้านหลังนะครับ ตอนนี้ทุกคนโอ้โหอยู่ในบูธโตโยต้าคึกคักแบบสุดๆ คนเยอะมากๆ แน่นมากๆเลยนะครับอ่ามาดูตัว Night Shade Night Shade ตรงนี้ติดป้ายไว้นะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกท่าน เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ มาแบบโหดมาแบบเท่หน้าตาของตกแต่งมาครบจริงๆนะครับ ใครอยากมาดูนะฮะ รถเทพรถบัคเขาเป็นยังไงนะฮะ มาสัมผัสคันจริงผมว่าชอบแน่นอนนะฮะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบตัวแบบนี้นะฮะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หล่อของจริงเท่ของจริงนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะ นี่คือวันแรกเท่านั้นนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วมาดู Suzuki Fronx บ้างนะฮะ เพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยเพื่อนสมาชิกครับ คันอย่างเท่ คันอย่างสวย ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับ แต่ว่าราคาไม่สูงเพื่อนสมาชิกครับ เปิดตัวมาราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกท่าน รถเปิดใหม่สดๆจริงๆ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่คันที่อยู่ข้างผมตรงนี้นะฮะ ตัวนี้คือตัวท็อปสูงสุด ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวรถเปล่าๆนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันที่อยู่ข้างผมตรงนี้ สามารถจะตกแต่งได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สไตล์นี้เพิ่มตังค์อีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จะกลายเป็น แปดแสน หน่อยๆนะครับ ขออนุญาตดูนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ได้แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห เหลือเชื่อ Suzuki Fronx แต่งให้เต็ม max ขนาดนี้เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเท่านั้นได้เท่ขนาดนี้เลยนะครับ มาดูให้ได้นะ เริ่มต้น หกแสน กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วมาดู Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ บ้างนะฮะ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ จริง ๆ แล้วเขามีอยู่ สอง รุ่นเพื่อนสมัยครับ ราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะฮะ ตัวนี้เลย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ในงาน Motor Expo นะฮะ แต่ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยละกัน ตัว หกแสนเก้าหมื่น หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเชื่อเลยดูข้างด้านหลังนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนมาดูรถคันนี้เพื่อนสมัยถามว่าทำไมทุกคนถึงอยากได้รถคันนี้นะครับ เพราะว่าแรงม้าระดับ สองร้อย กว่าแรงม้านะฮะ วิ่ง สี่ร้อย กว่าๆเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จนะฮะ รถสเปคอย่างโหดอย่างเทพนะฮะ ตัวตัวเริ่มต้นหมดแล้วนะ ต้องขอย้ำอีกทีนะฮะ หกแสนเก้าหมื่น หมดแล้วตอนนี้มาไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าใครจะมามาเจอตัวนี้นะฮะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นแบบโหดอีกต่างหาก ช่วยผ่อน ห้าพัน บาทให้ สิบ เดือนเลย มาให้ได้นะครับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วมาดูทางด้านของ Mitsubishi บ้างนะฮะ Mitsubishi เนี่ยมี X-Force ทำไมครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นก็โหดมากๆนะฮะ ปีนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนเลยนะครับ แล้วเพื่อนสมาชิกดูทางด้านหลังผมขออนุญาตชี้ให้ดูตรงนู้น ตรงนู้นเป็นจุดที่เอาไว้เซ็นสัญญาของ Mitsubishi นะฮะ Mitsubishi จะมีแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีด้านหลังด้วย ตอนนี้เซ็นกันชนิดว่าโอ้โห สุดๆจริงคนเข้ามาเยอะแบบมากๆเลยนะฮะ นี่เป็นรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้มาดูนะฮะ เพราะโปรหลังบ้านก็พอจะมีบ้างอยู่นะฮะ มาสอบถามด้านหน้าบูธได้เลยครับ เอาไปดูรุ่นหนึ่งกันต่อครับ และรุ่นนี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือทางด้านของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี นะครับ ราคาเพื่อจะไปดู หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห คุณพระราคา หกแสนหนึ่งหมื่น แต่ของแถมเนี่ยฮะ ดูสิ โอ้โห แปะขึ้นไปจนสุดนู่นเลยนะฮะ สรุปของแถมให้เลยละกัน ของแถมนี่มี home charger นะฮะ มีติดตั้งให้ด้วยนะฮะ home charger เนี่ยคือ โอ้โห เอาแค่มูลค่าของ home charger นี่ก็ตกไป สองหมื่น แล้วนะครับ นี่ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีก พรบอีกหนึ่งปี โอ้ นี่รวมหลักหลายหมื่นแล้วนะครับ แต่ราคาเพื่อจะมาดู หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี นะครับ ราคา บี เอส ยู วี หกแสนหนึ่งหมื่น มาดูให้ได้นะฮะ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ มาดู Honda บ้างนะฮะ Honda เอช อาร์ วี ตอนนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าคนเยอะสุดๆ เพื่อนสมัยครับ ดูดังด้านหลังนะฮะ ตอนนี้คนต้องบอกว่าเยอะมากๆสำหรับบูธ Honda Honda เอช อาร์ วี เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือราคาเต็ม แต่โปรโมชั่นนะฮะ สอบถามด้านหน้าบูธได้เลยนะครับ ต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ ถ้าใครมาที่บูธเนี่ยอ้าปากค้างไว้รอเลยนะครับ เพราะโปรหลังบ้านเพียบเลยนะครับ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อาร์ซิ่งแนะนำเลยนะ มาให้ได้ดูทางด้านบูธนะฮะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะฮะ ด้านหลังนู้นเซ็นสัญญากัน โอ้โห นี่ไม่มีที่นั่งกันแล้ววันนี้ ต้องบอกว่าเดือดสุดๆทางด้านของบูธ Honda นะฮะ เอาไปดูรุ่นกันต่อครับ นี่มาดู Mazda บ้างนะฮะ Mazda ถ้าพูดถึงว่ารถอเนกประสงค์ราคาไม่แพงนะครับ ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ราคาเดิมทีนะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกท่าน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาจริงๆ ราคาถือว่าถูกแล้วนะฮะ แต่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้ไหม มีส่วนลด แปดหมื่น บาท โอ้โห คุณพระ แปดหมื่น บาทนะฮะ ต้องบอกว่าลดแทบจะทุกรุ่นย่อยนะฮะ แล้วก็ผมถามเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตัวที่ราคาถูกที่สุดราคาเริ่มต้น หกแสน กว่าบาท และรับส่วนลดหลักหลายๆหมื่นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้แทบจะเรียกได้ว่าหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดูฮะ ทุกคนมาเต็มเลยเพื่อนสมาชิกครับ ตอนนี้ทุกคนมาดูบูธมาสด้าเยอะแบบมากๆเลยนะฮะ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งใครสนใจรถอเนกประสงค์ราคาไม่แพงนะครับ นี่มาดูได้เลยนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เอาไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วมาดู Jaecoo เจ เซเว่น บ้างนะฮะ รถคันใหญ่ๆ ยักษ์ๆแบบนี้เข้าใจไหมครับ ตอนนี้มีส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท นั่นก็เลยทำให้ทางด้านของตัว Jaecoo เจ เซเว่น คันนี้นะฮะ เพื่อนสมาชิกดู เหนือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัวเริ่มต้น โอ้โห ราคาแบบนี้กับรถแบบนี้ และที่สำคัญนะฮะ ทุกๆคันที่ซื้อไปเนี่ยแถม home charger ด้วยพร้อมติดตั้งให้ด้วย ทางด้านของบูธ Jaecoo นะฮะ โอมาดาย Jaecoo ตอนนี้คนเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ใครที่สนใจรถอเนกประสงค์เนี่ยนี่เป็นอีกบูธหนึ่งนะฮะที่ห้ามพลาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นๆของ Jaecoo กันครับ ทีนี้มาดู Jaecoo ไฟว์ อี วี บ้างนะฮะ นี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ร้อนแรงที่สุด ร้อนแรงขนาดไหนเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้ แทบไม่มีที่ให้เข้าไปแล้วตอนนี้นะฮะ Jaecoo ไฟว์ อี วี ตอนนี้ราคายังเร้าใจอยู่ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกท่าน ห้าแสนสี่หมื่น นะฮะ แล้วโปรโมชั่นเนี่ยเขายังแถมแบบโหดๆจุกๆอยู่นะครับ ก็คือแถม home charger นะฮะ แล้วก็อีกหลายรายการมากๆ ดูความร้อนแรงของเขานะฮะ เนี่ยตอนนี้ผมเดินเข้าไปไม่ได้จริงๆเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวยกกล้องขึ้นให้เห็นอีกนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ Jaecoo ไฟว์ อี วี คาดว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ที่ทำยอดจองถล่มทลายได้นะ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เอาไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วมาดู Chery วี สองสาม บ้างนะฮะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่คนมาเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ นี่ผมเข้าไปแทบไม่ได้แล้วเพื่อนไปคลิกดู ข้างหลังนี่เพียบเลยนะฮะ เป็น Chery วี สองสาม ทั้งหมดนะฮะ ไล่ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงบนเวทีเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเพื่อนสมาชิกครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมที่ชาร์จให้ด้วยนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าขออนุญาตบอกแบบนี้ มีโปรลับนะฮะ โอ้โห คุณพระ มีโปรลับซึ่งไม่สามารถจะบอกได้ตรงนี้นะ ผมแนะนำนะ ถ้าใครมานะฮะ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า บูธนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด โปรลับแบบโหดนะครับ มาสอบถามกันเองนะ ว่าโปรลับของแจกของแถมมีอะไรพิเศษบ้าง แต่ราคาปกตินะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ก็ต้องบอกว่าซื้อยังไงก็คุ้มสุดๆอยู่แล้วนะครับ เอาไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ แล้วก็มาถึง จี เอ ซี Aion V นะฮะ ตัวนี้เดิมทีคันละล้านกว่าคุณผู้ชมครับ รถคันละล้านกว่า แต่ถ้าเกิดซื้อภายในงานนี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห รถเยอะจริงๆนะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตีซะว่า เก้าแสน มีทอน หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ถ้าซื้อภายในงานนี้ ย้ำอีกทีนะ Aion V นี่คือรถสเปคคันละล้านนะครับคุณสมาชิกถามว่าทำไมถึงบอกว่าคันละล้านนะครับ เพราะว่าคันนี้นะ ระยะการชาร์จระยะการวิ่งเนี่ยมากถึง หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ เยอะจริงๆนะฮะ แล้วซื้อภายในงานแถม iPhone ด้วย iPhone สิบเจ็ด Pro คุณพระนะนี่มาเลยใครอยากได้นะฮะมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาท ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึงที่กันเรสซิ่งแนะนำเลยนะ มาลองขับลองขี่ให้ได้นะครับอ่าสำหรับนี้ก็คือนะฮะรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งนะครับ ราคาถูกๆในช่วงของงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ต้องบอกว่าโอ้เหลือเชื่อเพื่อนไหมครับ เพราะปกติเดิมทีนะรถอเนกประสงค์นะฮะต้องคุยกันนู่นนะฮะหลักเกือบเกือบล้านบางคันเป็นล้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้มีบางรุ่นนะฮะเริ่มต้น ห้าแสน ก็มี หกแสน ก็มีนะฮะราคาเนี่ยโอ้โหเปรียบเทียบกับสเปคนะ ราคาถือว่าคุ้มค่าแบบสุดนะครับ ถ้าใครสนใจยังมาได้นะครับ มา Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะฮะ มาได้นะครับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ